สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ตีจะพามาให้รู้จักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในป่านะคะ ชื่อว่ามะเดื่อป่านะคะ จริงๆแล้วแถวบ้านพี่ตีมันจะ มีต้นอยู่แต่ว่ามันอยู่ ในสวน ซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ น้ำท่วมด้วยเราก็ไม่สามารถพาไปดูได้นะคะ แต่บังเอิญค่ะ วันนี้พี่ตีมาเที่ยวที่เขาค้อได้มาเจอต้นมะเดื่อป่านะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ประโยชน์เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของสำหรับใครที่มีปัญหา ความดันโลหิตเป็นเบาหวานนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เนาะสามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีจะให้รู้จักในเรื่องของประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของมะเดื่อป่ามากกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ
นี่คือต้นมะเดื่อนะคะ เป็นมะเดื่อชุมพรหรือมะเดื่อไทยนะคะ แถวบ้านพี่ตีจะเรียกว่าเป็นมะเดื่อป่านะคะ เป็นมะเดื่อสายพันธุ์พื้นบ้านนะคะ คนไทยจะรู้จักมะเดื่อชุมพรเป็นอย่างดีโดย นำมาทำเป็นประโยชน์หลายอย่างมากนะคะ เช่นนะคะนำมะเดื่อชุมพรมารับประทานเป็นเมนูพวกผักหรือผลไม้ได้ด้วยนะคะ โดยส่วนที่นำมากินเนี่ยจะเป็นพวก เป็นผักเนี่ยก็คือช่อดอกนะคะ เป็นผลนะคะ มารับประทานได้นะคะ อย่างผลเนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเมนูแกงส้มได้ด้วยนะคะ ไม้มะเดื่อถือว่าเป็นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ โดยใช้ทำเป็น พระที่นั่งในพระราชพิธีราชาภิเษกค่ะ การขยายพันธุ์ของมะเดื่อชุมพรนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ ประโยชน์และก็สรรพคุณของมะเดื่อป่าหรือมะเดื่อชุมพรนะคะ ช่วย ในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ต้านเชื้อบิด ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยคลายกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยแก้อาเจียน ธาตุพิการ แก้อาการท้องเสียท้องร่วง ช่วยห้ามเลือด ช่วยชะลอล้างบาดแผลสมานแผล เป็นยาระบายนะคะ จริงๆแล้วมีสรรพคุณหลายอย่างมากนะคะ ต้นมะเดื่อสูงนะคะ ประมาณ 5-10 เมตรเลย มีภูพรเปลือกต้นจะเป็นสีน้ำตาลอมชมพูเรียบ เมื่อแตกเป็นรอยหยาบ มียางออกเป็นสีขาวนวลค่ะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว ช่อดอกเกิดตามต้นและกิ่งใหญ่ๆ และก็มีใบด้วยนะคะ สังเกตอย่างต้นนี้ค่ะ จะมีผลเกิดตามกิ่ง เยอะแล้วก็ดกมากเลยนะคะ ผลของมะเดื่อจะออกเป็นลักษณะกลมนะคะ กว้างประมาณ 3.5 ถึง 5 เซนติเมตร เมื่ออ่อนเนี่ยจะออกเป็นสีเขียว เมื่อแก่จะออกเป็นสีแดงอมส้ม ผิวมักจะมีช่องอากาศแกมตุ่มตรงเมล็ดนะคะ เป็นรูปเลนยาวประมาณ 1 มิลลิเมตร เรียบและมีสีสันเล็กน้อยค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานผลของมะเดื่อนะคะ ระวังยางของมะเดื่อด้วยนะคะ บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ โดยเฉพาะการนำมาใช้เป็นสมุนไพรในส่วนของราก ควรที่จะศึกษาสอบถามผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญก่อนที่จะนำมาใช้เป็นสมุนไพรนะคะ